และใกล้วันคริสต์มาสแบบนี้นะครับ พับจี เนี่ยมีกล่องซันตาคลอสที่มี skin ของขนมผิงมาให้เราสุ่มกันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่า skin นี้เนี่ยถูกใจเหล่าชาวมิรามาแน่นอนนะครับ เพราะว่าสีเนี่ยผมบอกเลยเข้ากับทะเลทรายมากๆนะครับ หรือจะไปเล่นอีแลนด์เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมจะมาโชว์สุ่มให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเนี่ยจะออกง่ายหรือออกยากนะครับ ลองไปดูกันดีกว่าทุกคน let's go Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม PUBG Mobile เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และยังมีช่องทางชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้นนะครับ